ก็กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมมายจาก MN REVIEW นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนมาแนะนำในการนำเจ้า Nintendo Switch ต่อออกหน้าจอทีวีนะครับ จากโหมดปกติที่เราเล่นก็คือโหมด Handheld หรือว่าโหมดพกพานั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราอยากเข้าไปเล่นในห้องนอนหรือว่านำไปเล่นกับเพื่อนเพื่อต่อจอใหญ่นะครับ จะมีขั้นตอนนะครับในการ ติดตั้งนะครับ ให้มันออกหน้าจอใหญ่หน้าจอทีวีนั่นเอง ขั้นตอนการต่อหน้าจอทีวีของเจ้า Nintendo Switch นี้ก็ไม่ยากนะครับ อย่างคลิปตัวอย่างที่ผมได้เล่นเกมอยู่นี้ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเข้าไปเล่นในห้องนอนหรือเข้าไปเล่นกับแฟนเราเนี่ย เราสามารถหยุดเกมกลางคัน เพื่อนำเจ้าเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยไปต่อเข้ากับจอทีวีในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ในกรณีที่เราอยากเข้าไปในห้องนอนนะครับ ตัวนี้เราก็stop เกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นั่นก็คือทีวีในห้องนอนนะครับ แล้วเราก็จะนำเจ้า Nintendo Switch เนี่ยไปต่อกับเจ้า Dock Mode นั่นเองนะครับ ตัว Dock Mode ก็จะเป็นตัวที่สามารถเชื่อมต่อจากหน้าจอ Nintendo Switch เข้าไปสู่ทีวีนะครับ ตัวนี้ก็เสียบลงไปใน dock ได้เลย ปุ๊บพอเสียบเข้าไปปุ๊บตัวหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงผลที่หน้าจอทีวีอย่างที่เห็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำจอยทั้ง 2 อันจากตัวเครื่องนะครับ ถอดมาเข้ากับตัว dock เสียบจอยนะครับ เพื่อให้สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผมตัวจอยก็จะเป็นทั้งซ้ายขวานะครับ สามารถดึงออกมาได้จากตัวเครื่องนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เวลาดึง ดึงออกมาทีละฝั่งนะครับ ตัวนี้สีแดงก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการดึงเจ้าตัวสีฟ้า ออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ไม่ยาก ตัวนี้ทั้งสองอันได้เรียบร้อย เราก็จะมาเสียบกับตัว dock เสียบจอยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น controller ที่จับถนัดมือขึ้นนะครับ แล้วก็จะมาดูที่หน้าจอในการแสดงผลนะครับ พอได้เสียบจอยเข้าไปแล้วก็กดนั่นนะครับ เราก็สามารถ enjoy กับเกมต่อได้เลยนะครับ จากที่เราเล่นอยู่ที่ห้องเกม ตัวนี้เราเข้ามาเล่นที่ห้องนอนก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเล่นเกมทุกๆท่านนะครับ Enjoy และขอบคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย